กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมา รีวิวตัวขนม Roller Coaster นะครับ ไม่เชิงรีวิวตัวขนมนะต้องรีวิวต้องบอกว่า Roller Coaster นะครับ ตอนนี้ featuring กับ ROX หรือ Ragnarok X Next Generation ที่เรารักกัน Roller Coaster นะครับ collab กับ ROX เนี่ยเป็นระยะเวลามา ช่วงหนึ่งแล้วนะครับ ตั้งแต่เมื่อไหร่ collab ขนมนะ Roller Coaster นะครับ ถ้าเราเข้ามาดูใน Facebook Fanpage ของ Roller Coaster Thailand เนี่ยนะครับ ก็ collab มาแล้วเนี่ยตั้งแต่วันที่ 18 มิถุนายนถึงวันที่ 18 กันยายนนะครับ ก็โอ้โหเป็นมาจะเดือนหนึ่งแล้วนะครับ เดือนหนึ่งแล้วแหละนะครับ เราไปดูกันตอนนี้มันมีการปรับเปลี่ยนเรื่องโค้ดในการแจกของรางวัลที่ได้นะครับ เพิ่มขึ้นด้วยนะ เพิ่มขึ้นด้วย นะครับ ในแง่ของตัว บัฟมหาเทพนี่ buff มหาเทพทุกซองนะครับ buff นี้แต่ก่อนเนี่ยมันจะต้องเติมคือต้องเติมโค้ดติดต่อกัน 7 วันถึงจะได้นะตอนนี้คือคุณเติมโค้ดแรกปุ๊บได้เลยนะครับ buff มหาเทพนะครับใน ROX ในเกมนะเติมแล้วเก่งในเกมนะครับ แจกในเกมนะครับได้ไปเลยนะไอตัวเนี้ย Roller Coaster ที่เขาเขียนว่า buff คูณ2เนี่ยนะครับใน Facebook Fanpage เนี่ยนะครับ คือมันเป็นของในเกมนะไม่ใช่เพื่อนๆคืออันนี้คือถุงที่ซื้อข้างนอกใช่ไหมซื้อตามห้างสรรพสินค้าแต่นี่คือในเกมกดปุ๊บได้มีเวลาทั้งหมด 45 ที buff นะเดี๋ยวไปดูกันว่า buff มีอะไรบ้างนะครับ ดีมากๆนะครับ buff แจ่มสุดๆนะครับตีแรงขึ้นอึดขึ้นหลายๆอย่างไล่เร็วขึ้นตีเร็วขึ้นด้วยนะครับ โคตรดีนะบอกเลยแจ่มว้าวนะฮะและทีนี้ ตัวซอง Roller Coaster เพื่อนๆอาจจะเห็นตรงนี้อาจจะยังไม่ชัดเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ ปึ๊บ เนี่ยครับตัวขนม Roller Coaster นะครับที่เพื่อนๆจะต้องซื้อแล้วถึงจะได้โค้ดนะครับจะต้องมีรูป ROX จะต้องเป็นรูปตัวการ์ตูนนะครับแล้วก็จะเป็นรสชีส รสชีสนะครับสำหรับถุงที่แจกโค้ด นะครับ ROX ที่เอาไปเติมกันนะครับ ทีนี้เราเข้าไปดูในเว็บนะครับมันจะมีเว็บแยกออกมาอีกอันนึงก็คือ rollercoaster-x-ragnarokx.com ด้วยปุ๊บ หน้าจอนี้ Roller Coaster นะครับ ก็ให้เราล็อกอินผ่าน Line นะครับผ่าน Line ID ของเรานะครับล็อกอินผมล็อกอินแป๊บนึงนะฮะพอเราล็อกอินเสร็จแล้วหน้าจอมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้ให้เพื่อนๆไปลงทะเบียนนะครับเลยนะฮะลงทะเบียน นี่ตรงนี้นะครับ ลงทะเบียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรล็อก UID การดูล็อก UID ดูยังไง หายังไงครับพี่ดูยังไงครับท่านนี่คือหน้าจอเกมนะครับ Ragnarok เพื่อนๆหน้าจอเกมเนาะเพื่อนๆไปที่ตั้งค่านะครับตั้งค่าแล้วก็ไป Copy ตรงนี้ที่มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมซ้อนกัน2อันนะครับตรงนี้คือมันจะกดปุ๊บมันจะ Copy เลยนี่ Copy UID ของเราแล้ว แล้วก็เอา UID ที่เรา Copy เมื่อกี้นะครับเอาไปวาง ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะลงทะเบียนเป็นที่เรียบร้อย เมื่อเราลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับเราก็ไปดูแคมเปญกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างในเบื้องต้นนะครับ ก็คือพอเราได้โค้ดมานะครับเราก็ไปเติมเนาะเติมเสร็จเนี่ยเราก็จะมีลุ้นว่าจะได้ tier 1 tier 2 tier 3นะครับของรางวัลก็จะแบ่งตามโค้ดเนี่ยมันก็จะแบ่งตาม tier list นะครับก็ tier 1ก็จะดีที่สุดอะไรประมาณนี้นะครับลองมา2 3อะไรเงี้ยเอาแล้วแต่ดวงอันนี้ดวงล้วนๆแต่ผมจะไม่ไปพูดถึงตรงจุดนั้นนะครับเราไม่สนใจดวงนะครับเราตัดเรื่องดวงทิ้งออกไปนะของเรา no ดวง นะอะไรที่ได้การันตีนี่ฮะตรงนี้ครับผมที่มีการปรับเปลี่ยนเพิ่มมาจากแต่ก่อนมันไม่ได้แจก buff ทุกวันทุกครั้งที่เติมโค้ดตอนนี้นะครับ Roller Coaster ใจดีฮะ ปรับเปลี่ยนแล้วนะครับของรางวัลในการเติมนะครับ แจกโค้ด Roller Coaster หรือแจก buff ขนมในเกมนะต้องบอกว่าในเกมนะตัวรูปมันจะเหมือนของจริงนะแต่มันคือในเกมนะครับ2ชิ้นต่อ1โค้ดนะครับเติมแล้วเนี่ย1ชิ้นเนี่ยอยู่ได้หมด45นาทีทั้งหมด2ชิ้นก็จะกลายเป็น90นาที เยอะมากครับและนี่คือเติมปุ๊บได้เลยนะ buff นี้แล้ว buff นี้มันบวกอะไรครับพี่ดียังไงครับท่านเดี๋ยวไปดูกันนะครับ buff นี้บวกอะไรบ้างเพิ่มอะไรบ้างดียังไงนะครับนี่ฮะคือ buff เขาเรียกว่า buff มหาเทพเลยนะ buff มหาเทพกันเลยทีเดียวเชียวโอ้โหนะฮะเดี๋ยวจะชื่อโคตรเท่ดูน่ากลัวเหลือเกินดูขลังมากนะโอ้ขลังจนโอ้โห ออกไม่ได้กันเลยทีเดียวนะฮะ ก็มีบวก Final PVM Damage Bonus Final PVP Damage Bonus 2.5% นะฮะ Final Haste 5% Final SPD 50% Final P Damage Bonus 5% และ Final M Damage Bonus 5% อันนี้รวมอยู่ในถุงเดียวนะครับ นะ6 buff เลยสายเวทสายกายภาพได้หมดทุกสายนะครับ ได้หมดทุกสายแรงขึ้นทุกอันนะครับทุกอาชีพนี่ฮะดีจริงๆนะครับเติมโค้ดแรกได้เลยนะย้ำนะเติมโค้ดแรกได้เลยนะครับสำหรับอาหาร ในเกม buff Roller Coaster 2ถุงด้วยกันถุงละ45นาทีย้ำถุงละ45นาทีและก็ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับโอ้โห6 buff ตรงนี้แจ่มว้าวมากๆไม่มีอีกแล้วนะอาหารในเกม ROX รวมแล้ว6 buff ในถุงเดียวนะฮะ โอ้โห ส่วนรายละเอียดข้างในก็จะประมาณนี้อย่างที่ผมพูดไปอธิบายนะครับ ตรงนี้ แล้วเขาบอกด้วยนะ มีวงเล็บซะด้วยนี่ มีวงเล็บนะฮะไม่ทับกับอาหารในเกม ตรงนี้ไม่ทับกับอาหารในเกมไม่ทับด้วยนะฮะโอ้เป็นไง สุดจัดสุดจัดสุดจัด มี iPhone เผื่อฟุกด้วยนะครับiPhone iPad Pro นะแหลม มากๆนะฮะแหลมมากๆสำหรับ Roller Coaster Featuring กับ ROX Next Generation ทีนี้จะไป ดูตัวกันหน่อยดูตัวกันหน่อยดูตัวกันหน่อย status ที่ได้นั้นมีค่าตรงไหนบ้างพี่ อะไรบ้าง6 buff ตรงเมื่อกี้บอกเมื่อกี้ ก็จะมีตรงนี้ครับไปดูที่รายละเอียดนะครับนี่ครับ Final ASPD 50% ตรงนี้เลย 1 Final M Final PP Final M Damage Bonus ตรงนี้เลยแต่ผมไม่มีนะตัวนี้ผมเป็นสายกายภาพแล้วก็ไม่ได้เล่น PVP เท่าไหร่นะครับแล้วก็ Final PVP Final P Damage Bonus นะฮะ3แล้วนะแล้วก็ Final Haste Haste เลยตรงนี้ Haste นะครับ 5% นะแล้วก็นะครับ Final P Damage Bonus อีก 5% แล้วก็ M Damage Bonus อีก 5% ด้วยกันนะครับทำให้เราล่าบอสแรงขึ้นตี monster แรงขึ้นตีคน ก็แรงขึ้นเช่นเดียวกันในระยะเวลา buff ทั้งหมด 45 นาที นะครับดีมากๆดีมากๆก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ เติบโตเติบโตนะครับลุ้นของนะครับได้ในสิ่งที่ต้องการ tier 1ขอให้เพื่อนๆได้นะครับเติมโค้ดปุ๊บ 1,500,000เพชรแดงเด้งเข้ามาในตัว สาธุ นะฮะ แต่ buff นี้ดีจริงๆการันตีได้แน่นอนและคลิปนี้สนับสนุนโดย Roller Coaster สาธุ